สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel อยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจ ว่าทำไมต้องรักเธอซะมากมาย แค่แอบมีเธออยู่ในใจ ก็พอ ไม่ขอให้เธอมารักและเห็นใจฉัน แค่ปล่อยให้คนคนหนึ่งฝันไปก็แล้วกัน อย่าสนใจเลยอย่าสนใจ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ ล่าสุดนะครับน้องซัน โพสต์เลยนะฮะว่าวันวาเลนไทน์ซันโสดไม่มีใครแต่ผมมีพี่นะครับไม่ต้องแอบมีเธอแล้วนะฮะเพราะว่าประกาศชัดเจนขนาดนี้แล้วนะครับว่า ผมโสด แต่ ผมมีพี่นะครับเอาละใครจะไปจีบแล้วนะน้องซัน มีใครไปจีบน้องซันแล้วนะฮะ มีแต่คนรักตอนนี้ รักที่ น้องซันเป็นแบบนี้นะครับ น้องซันกล้าที่จะ เปิดเผยนะครับกล้าที่จะออกมาชี้แจงนะ สถานะตรงนี้เลยนะครับว่า วันวาเลนไทน์ผมไม่มีใครแต่ผมมีพี่นะครับ ก็เล่นหยอดขนาดนี้ไม่ให้แฟนคลับก็คิดได้ยังไงน้องซันสวัสดีวันวาเลนไทน์แฟนคลับทุกทุกท่านครับอีโมจิหัวใจแท็กไปที่พัฒนันทศรักษาผู้หญิงเพียงคนเดียว <laughs> ของเธอคนนี้นะฮะ ของเธอที่ชื่อว่าซันวงศธรนะครับแล้ว นางก็ถือช่อดอกไม้นะฮะไม่ใช่ช่อสิเป็นดอกไม้สีแดง เขาเรียกว่าดอกกุหลาบใช่ไหมครับดอกไม้สีแดงดอกนี้มอบให้กับคุณ พัฒนันนะฮะ คุณแพรวพราวเนี่ยเขาก็ มองหน้าน้องซันน้องซันก็มองหน้าแพรวพราวนะครับ ตาจ้องตานะ แดงเป็นแดงนะครับใส่ชุดแดงสูทน้องซันแพรวพราวใส่ชุดเกาะอกมีดอกกุหลาบตรงคอด้วยแม่หวานจริงๆนะฮะ หลายท่านบอกว่าเป็นแค่ภาพอ่าก็เป็นแค่ภาพไงคุณเห็นเป็นอะไรครับคุณเห็นเป็นคลิปเหรอ มันก็คือภาพนั่นแหละแต่ภาพออกมาเนี่ย ทำไมมันช่างเหมาะสมกันขนาดนี้ประจวบเหมาะเจาะกับวาเลนไทน์พอดีนะครับอ่าแล้วซันวงศธรก็ยังย้ำอีกนะฮะว่าพี่สาวเด้ออ้าวเมื่อกี้ก็เพิ่งหยอดไปว่าผมมีแต่พี่นะครับอ่ะก็พี่สาวอ่าพี่สาวที่รักนะฮะ <laughs> นะครับพี่สาวที่รักรักกันไปนานๆนะจ๊ะอ่าโอเคนะครับอ่าท่านนี้ก็เข้ามาเป็นแฟนตัวยงด้วยโอ้เป็นแฟนตัวยงด้วย ซันโสดไม่มีใครแต่ผมมีพี่แพรวนะครับฮิวมันแปลว่ารักมันแปลว่ามาจากใจมันแปลว่ารักมันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่ซันทำไป ร้องไม่เป็นอะ <laughs> ทุกสิ่งที่ซันทำไปจุดหมายคือพี่แพรวเสมอมันมาจากใจมันแปลว่าใจนะครับรักพี่แพรวที่สุดเลยเด้อทำเพลงซื่อๆเด้ออ่า Happy Valentine Day อ่าโอเคจับมือกันปังๆโด่งดังไปทั่วทุกทิศเลยเด้อนะ เอส เอ็น พี คำซ้อนคำแต่ความหมายดีมากรักทั้งสองอ่าจากท่านผู้นี้นะสุขสันต์วาเลนไทน์ขอให้รักพี่สาวแพรวพราวตลอดไปนะน้องซันแพรวพราวทนรักษานะครับ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ก็ หิ้วกันเต็มไปหมดเลยนะฮะสุขสันต์วันวาเลนไทน์กันนะครับเยอะแยะไปหมดเลยขอให้พระเอกกับนางเอกสุขสมหวังจับมือกันแน่นๆรักกันไปนานๆนะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันแปลว่ามาจากใจแล้วนะฮะ ยากจะบอกเหตุผลให้ใครเข้าใจว่าทำไมต้องรักเธอซะมากมายนะฮะ ไม่มองตัวเองว่าเธอไม่แคร์นะไม่เคยจะแลเลยก็รู้นะครับ แต่ดูแล้วไม่เหมือนคนโง่ที่รักเธอเพียงข้างเดียวเพราะอีกฝั่งก็รักกลับนะเพราะว่าเป็นความรักที่มาจากใจนะ ไม่ต้องแอบมีเธอแล้วเพราะทุกวันนี้ก็ ตรงๆเลยละกันว่ารักสุดหัวใจนะครับนี่ก็เป็น เนื้อร้อง <laughs> เนื้อร้องเพลงที่มันเหมาะกับวันวาเลนไทน์นะฮะซึ่งเอามาฝากทุกทุกท่านนะครับดูจะน้ำเน่าหน่อยเดี๋ยวบางคนก็บอกว่าเอ๊ะดิวมันน้ำเน่าจังวะมันอะไรของมันนะไม่ได้น้ำเน่าครับมันก็เป็นความฟินของคนคนหนึ่งอะเนาะที่ได้เห็นอะไรแบบนี้เห็นแล้วมัน feel ใจนะมันมันฮิวใจครับมันเป็น feel ที่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะก็คือจะอยู่ในสถานะไหนบอกเลยว่าก็รักทั้งสองมากก็ขอส่งกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าแพรวซันจะทำอะไรเนี่ยจะรักกันมากขนาดไหนจะอยู่ในสถานะไหนยังไงเขาทั้งสองคนก็ยังคงความรักให้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่คนดูเนี่ย เวลาเขารักศิลปินเนี่ยเขาก็รักเพราะว่าศิลปินเข้าไปอยู่ในหัวใจของเขาฉะนั้นเนี่ยการที่เขาจะเชียร์จะลุ้นเขาจะมีความสุขนะครับอยากจะให้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของคนดูฉะนั้นความสุขเนี่ยตกอยู่ที่คนดูละเพราะว่าศิลปินสร้างความสุข คุณสร้างความสุข คุณเล่นหยอดแบบนี้ คุณเล่นแสดงความรักแบบนี้ใครๆก็คิด ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ย คือเราอยากให้คุณสมหวัง เราอยากให้คุณมีความสุข เราแค่อยากให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน ถ้าคุณมีความสุขพวกเราก็ดีใจครับนะ เราอยากเห็นพวกคุณยิ้ม อยากเห็นพวกคุณจับมือไปด้วยกันตลอดเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอนะตรงนี้นะ อ่ะ หลายคนก็โอ้โห ลงรูปกันเต็มเลยนะฮะ แพรวซันนะครับ ก็ทั้งแพรวถือช่อดอกไม้ ช่อดอกกุหลาบสีแดงนะครับ เอ๊ะทำไมกุหลาบต้องเป็นสีแดงด้วยอะทำไมไม่เป็นสีขาวไม่เป็นสีเหลืองไม่เป็นสีอื่นๆใดๆคือสีแดงตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่าย portrait นะครับ หรือจะเป็นการถ่ายบนเวทีบน stand เนี่ยทำไมดอกกุหลาบต้องเป็นสีแดงครับแม่ๆ เพราะอะไรฮะ เพราะสีแดงคือสีของความรักใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะ <laughs> นะครับ ก็สีแดงก็เป็นสีของความรัก คิดง่ายๆแล้วกันนะ ก็คือหลายคนเนี่ย ชอบที่เห็นแบบนี้ อ่า เข้าใจ พอเข้าใจว่าทุกคนชอบ เพราะแอดิวก็ชอบ เวลาดูแล้วมันฟินนะ ดูแล้วมันฮิวใจ นะครับ แล้วก็หลายท่านก็เข้ามาส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่า ลุ้นให้ทั้งคู่เนี่ยรักกันนะ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดูดูกันไป ยาวๆอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ทุกคนก็ให้กำลังใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือให้กำลังใจหมดนะครับ นะ เป็นเมสเสจที่ดีมากๆเลยที่ส่งต่อถึง น้องซันนะครับ พี่แพรวก็คงมาอ่านนั่นแหละ เพราะว่า แฮชแท็กกันขนาดนี้นะฮะ โอ้โห น่ารักกันจริงๆเลย จ้า เพราะคนโสด ที่มีพี่สาวอยู่ในใจเสมอนะฮะ อ่า พี่สาวอยู่ในใจแล้วนะครับ โสด แต่ว่า ก็มีพี่แพรวพราวนะ นะครับ ก็เขารุ่นพี่ไง คนที่มีแฟนเป็นรุ่นพี่เนี่ยเยอะแยะมากๆเลย แล้วคนที่เป็นรุ่นพี่ก็มีแฟนเป็นรุ่นน้องเยอะแยะมากด้วยเช่นกัน ฉะนั้นอายุไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่ว่าทั้งสองจะจับมือกันก้าวเดินต่อไปอย่างไร ก็ขอให้ดูแลกัน ซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ นะ ก็สุขสมหวัง อ่ะ เรามาดูหลายคนที่เขาเข้ามาให้กำลังใจกัน ก็ เป็นไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ คือแบบโอ้รักหน้าพระเอกนะ พี่ก็พี่ เอ้า อะไรก็ได้เป็นพี่เป็นน้องเป็นแฟนก็รักเหมือนเดิม อ่า จะเป็นอะไรก็เป็นไป นะครับ ขอให้อย่าทิ้งกันไปก็พอ อยู่ด้วยกัน สู้กันไปด้วยกัน แพรวๆเนี่ยก็เป็นผู้หญิงที่ต่อสู้มาตลอดนะ โดนกระแสดราม่า โดนคนว่าคนด่าเยอะ ฉะนั้นเนี่ยน้องซันเข้ามาก็เหมือนเป็นสิ่งที่มาเติมเต็มพี่เขานะครับ ก็เหมือนเอ่อเข้ามาดูแลหัวใจเขามาเยียวยา แล้วตรงนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าการทำงานด้วยกันเนี่ย พี่แพรวเนี่ยเขาก็มีน้องซันคนเดียวแหละนะครับที่เป็นผู้ชายที่เข้ามาดูแลที่เข้ามากุมหัวใจเขาฉะนั้นจะคบกันจะเปิดตัวจะอะไรก็อยู่ที่ ทั้งสองคนนะครับอยู่ที่ตัวศิลปินไม่ได้อยู่ที่พวกเราชาวเน็ตหรือแฟนคลับเพราะว่าแฟนคลับมีหน้าที่คือส่งเสริม นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะ ส่วนเขาจะคิดเขาจะจิ้นเขาจะฟินอะไรก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแฟนคลับนะครับศิลปินจะเปิดตัวเมื่อไหร่หรือพร้อมเมื่อไหร่นะครับก็อยู่ที่ตัวศิลปินเลยพวกเราไม่รีบร้อนและที่สำคัญคือ พวกเราให้เกียรติพวกคุณนะครับพวกคุณมีหน้าที่คือสร้างผลงานสร้างความสุขที่ดีต่อไปเราแค่อยากให้คุณมีความสุขก็แค่นั้นเองนะ พี่สาวที่แสนดีคนนี้นะครับก็ รักน้องซันด้วยเช่นกันเดี๋ยวรอการอัปเดตของ คุณแพรวพราวซะด้วยนะฮะว่าเป็นอย่างไรนะครับ อ่าพี่สาวเด้อมันแปลว่ารักอ่ะส่วนมากมีแต่คนบอกมันแปลว่ารักนะครับ อะไรที่มันแปลว่ารักอ่ะไหนลองคิดดูสิ อะไรที่มันแปลว่ารักแต่ที่รู้ๆคือน่ารักทั้งสองคนเหมาะสมกันมากๆนะครับหลายคนส่วนใหญ่ก็จะติดตามดูผลงานแล้วก็เชียร์ เพราะว่าทั้งสองเนี่ยคือเข้าไปอยู่ในใจของทุกคน นะร่วมกันสร้างสร้างเงิน สร้างพลังงานนะครับ รักในรูปแบบของเราอันนี้น่าคิด โสดทั้งสองแหละ อยากให้เป็นคู่จริง น่ารักทั้งสองเลยเชียร์อ่าก็เป็นคู่จริงครับเขาเป็นคู่กันบนเวทีก็มีเขาทั้งสองคนแหละที่คู่กันนะครับเพราะว่าพี่แพรวเขาก็มีน้องซันน้องซันเขาก็มีพี่แพรวนะที่เห็นก็มีอยู่แค่นี้นะฮะไม่มีใครแล้วนะครับลองแพรวพราวไปคู่คนอื่นสิอันนี้โกรธจริงๆบอกเลย <laughs> อ่ะก็ว่ากันไปนะ วันวาเลนไทน์ก็ชัดเจนขนาดนี้แล้วผมมีพี่คนเดียวอ่าโอเคครับขอให้มีคนเดียวตลอดไปสาธุนะครับฝากเพลงนี้ส่งท้ายละกันนะ รักเธอ ฉันรักเธอ ไม่เคยหมดทุกลมหายใจ จะนานเพียงไหน เพื่อนคนนี้ไม่ทิ้งเธอไป รักเธอ ทั้งหัวใจ ไม่เคยหมด ทุกลมหายใจ รักเธอคนเดียวนะครับแล้วก็ขอให้รักกันตลอดไป ถึงเป็นพี่สาวก็ตามยังไงพวกเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนสุขสันต์วาเลนไทน์ครับก็ จะเลี่ยนๆหน่อยนะครับ อี พี นี้เพราะว่ามันคือความรัก มันคือสีแดงทุกอย่างคือสีแดงไปหมดสำหรับวันนี้ใครที่มีความรักก็ขอให้มีความสุขกับคนที่รักด้วยนะฮะความรักคือสิ่งที่ดีครับคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขและอยู่ใจในทุกๆวันยังไงก็ขอให้ แบ่งปันความรักส่งต่อทุกพื้นที่นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขด้วยนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ